สวัสดีค่ะ นานาจากเนต้ารังสิตนะคะ
พาจากเนต้ารังสิตเช่นกันค่ะ
ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพาชมเนต้ากันนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
ไฟด้านหน้านะคะก็จะเป็นไฟ Daytime Running Light นะคะก็เปิดปิดอัตโนมัติเลยค่ะ ส่วนล้อก็จะเป็นล้อดิสเบรกสี่ล้อขอบสิบหกเลยนะคะ ด้านหลังก็สี่ล้อเหมือนกันค่ะส่วนจุดชาร์จเราก็จะมาดูจุดชาร์จกันจุดชาร์จมันจะเป็นทั้ง เอ ซี ชาร์จแล้วก็ ดี ซี ชาร์จ เอ ซี ชาร์จก็สามารถที่จะชาร์จกับไฟบ้านพร้อมกับตัว wall box ที่เราติดตั้งให้กับที่บ้านของลูกค้าเลยค่ะก็ชาร์จได้เจ็ดชั่วโมงต่อการชาร์จเต็มหนึ่งครั้งอะค่ะสูงจากศูนย์ถึงหนึ่งร้อยเลยนะคะส่วน ดี ซี ชาร์จก็ชาร์จตามปั๊มตัว fast charge เลยอะค่ะก็ชาร์จได้ครึ่งชั่วโมงต่อการชาร์จเต็มศูนย์ถึงแปดสิบเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูด้านหลังกัน ด้านหลังไฟไฟของเราจะเป็นทรงรูปทรงของมุมแมลงเลยอะค่ะย่อมาจากตัวนาจานาจาก็เหมือนแปลจากมุมแมลงอะไรประมาณนั้นเลยนะคะส่วนด้านหลังจะมีตัวกล้องมองหลังกล้องมองหลังจะให้หนึ่งจุดแล้วก็พร้อมเซ็นเซอร์ด้านหลัง ในการถอยจอดเข้าซองก็จะผ่านตัวหน้ากล้องกล้องก็จะผ่านเอ่อเป็นกล้อง สิบสี่จุดหก นิ้วเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรถรอบคันกันอีกทีนะคะอืม อันนี้ก็คือรถที่สตาร์ทอยู่นะคะความเงียบของรถเงียบมาก เหมือนรถไม่ได้สตาร์ทเลย น้องบูสกายยังไงก็มาขอชมกันอีกทีหนึ่งนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ เรามาดูภายในกันนะคะ ภายในเนี่ยลูกค้าถามว่าสตาร์ทยังไงใช่ไหมคะ ก็คือเราถือกุญแจรีโมทเข้ามาในรถนะคะ แล้วเราก็เหยียบเบรกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นระบบติดแล้วนะคะ อ่า มาที่เบาะกันก่อนเลยค่ะ เบาะเนี่ยก็คือจะเป็นหนังสังเคราะห์นะคะ เย็บด้วยมือ แล้วก็ออกแบบมาตามสรีระศาสตร์นะคะ ซึ่งจะโอบกระชับผู้ขับขี่นะคะ อ่า แล้วมาด้วยหน้าจอ หน้าจอนะคะจะมีขนาด สิบสี่ นิ้วเนาะ โดยประมาณนะคะ ซึ่งถามว่าหน้าจอทำอะไรได้บ้าง ก็คือสามารถควบคุมในเรื่องของการตั้งค่าต่างๆนะคะ แล้วก็ลูกค้าสามารถเชื่อมต่อ Android Auto ได้ด้วย โดยที่ลูกค้าไม่ต้องใช้สาย Data Link แค่ลูกค้าโหลดแอปตัวหนึ่งนะคะ ที่ชื่อ Carbic Link ก็สามารถเชื่อมต่อได้เลยค่ะ อ่า แล้วก็ส่วนพวงมาลัยเรานะคะ พวงมาลัยเราเนี่ยจะมีเรื่องของไฟเปลี่ยนเลนเนาะ จะอยู่ด้านซ้าย ส่วนการเปลี่ยนเกียร์ก็จะอยู่ด้านขวานะคะ เรามีระบบ Cruise Control ให้ด้วยนะ อ่า ค่ะ ส่วนหน้าจอผู้ขับขี่ อ่า ลูกค้าจะถามว่ารถมันมีกี่เปอร์เซ็นต์ในตอนนี้ แล้ววิ่งได้เท่าไหร่ ลูกค้าสามารถดูข้อมูลจากข้อมูลผู้ขับขี่ได้เลยนะคะ อ่า เราก็มาดูกระจกมองหลัง กระจกมองหลังปรับแสงได้นะคะ อ่า จ้ะ แล้วก็จะมีนี่สำหรับสุภาพสตรีหรือสาวสวยที่อยากจะแต่งหน้าในรถ เราก็มีกระจกแต่งหน้าให้นะทั้งสองบานเลยนะคะ ค่ะ อันนี้จะเป็นไฟห้องโดยสารนะคะ เนาะ เครื่องเสียงของเราเมื่อกี้พี่นาลืมบอก เรามีทั้งหมดหกตัวเลยนะ ใช่ ซึ่งสามารถเซตตั้งค่าระบบเสียงได้ด้วยค่ะ อืม อันนี้ก็จะเป็นที่พักแขนนะคะ สามารถใส่เก็บของได้ค่ะ เนาะ มีช่องเสียบ ยู เอส บี แล้วก็ชาร์จไฟได้ด้วยนะ จะอยู่บริเวณนี้ค่ะ เนาะ แล้วก็ช่องเก็บของเนาะ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ อ่า อ่า ทีนี้เรามาดูด้านหลังกันเลยค่ะ อ่าเบาะด้านหลังเบาะนี้สามารถพับได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ชิ้นเดียวเลยนะคะ แล้วก็ลูกค้าถามมาว่าสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ นั่งสบายไหม ก็คืออย่างอันนี้พี่นาสูงประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เนอะก็เหลือมากเลยค่ะ เข่าก็เหลือหัวก็เหลือ หนึ่งร้อยแปดสิบ รอดค่ะอ่าทีนี้เราไปดูด้านหลังกันเลยนะคะ อ่าอ่าวิธีการเปิดฝาท้ายหลังนะคะ ก็คือกดจากตรงบริเวณแถวคำว่าเนต้านะคะ อ่า อ่าบริเวณด้านหลังเรามีเซ็นเซอร์ถอยมีกล้องถอยให้นะคะ แล้วก็เบาะ พับยังไงอ่าวิธีการบางทีผู้หญิงบอกพี่จะพับเป็นไหมพี่แค่ดึงนะคะ ด้านซ้ายด้านขวาแล้วก็พัก เออผลักลงไปได้เลย อ่าซึ่งสัมภาระท้ายเราเนี่ยจะจุอยู่ประมาณ สามร้อยสามสิบห้า ลิตรเนาะแต่ถ้าเราพับเบาะไปก็จะกว้างประมาณเมตรหกค่ะ ลูกค้าใส่กระเป๋ากระเป๋ากอล์ฟได้กระเป๋าเดินทางได้ค่ะ หรือแม้กระทั่งมีเด็กน้อยก็เอาที่นอนใส่ได้นะ อันนี้ถือว่าคุ้มค่าค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็ด้านในลูกค้าถามว่าเดินทางจะมีสายไฟชาร์จฉุกเฉินให้ไหมเรามีค่ะ ลูกค้า อันนี้เรามีให้เลยนะคะ แล้วก็จะมีเรื่องของอ่า เราไม่มีอะไรยางเนาะแต่เราจะมีตัวน้ำยาที่เป็นอ่าชุดปัดฉุกเฉินให้ลูกค้าค่ะ อันนี้ลูกค้าสบายใจได้เนาะค่ะ ก็เนต้าของเรานะคะ ก็ตัวนี้จะเป็นสีฟ้าอย่างที่บอกค่ะ สวยค่ะ ถ้าลูกค้าสนใจที่เนต้านะคะ สามารถติดต่อเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะค่ะขอบคุณนะคะแล้ว โอเคค่ะ
ค่ะ
เมื่อกี้เราอธิบายภายนอกภายในกันไปแล้ว ทีนี้เราจะมาบอกค่ะว่าเราสองคนอยู่ที่สาขาอะไรกันนะคะ
ค่ะ
นานาอยู่สาขารังสิตนะคะ
ก็อยู่สาขารังสิตนะคะ การเดินทางสะดวกสบายมากเลยค่ะ ติดถนนใหญ่ แล้วก็เดินทางเส้นวิภาวดีรังสิตเลยอะค่ะ
อ่าซึ่ง
ตรงข้าม
ตรงข้ามกับไทยวัสดุ
ไทยวัสดุค่ะ
อ่า
ยูเทิร์นกลับรถมาได้เลยค่ะ มาหาเราเลย
และที่สำคัญโชว์รูมเราเสร็จแล้วค่ะ
อืม
ลูกค้าจะมาจองหรือจะเข้าใช้บริการนะคะ ก็ได้เลย ก็คือเราเตรียมความพร้อมไว้ให้หมดแล้วค่ะ ในเรื่องของการเช็คระยะเนาะแล้วก็ลูกค้ามาได้ทุกวันนะคะ เราเปิดทุกวันเลยจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยนะคะ ตั้งแต่กี่โมง
แปดโมงเช้าเลยค่ะ
อ่าถึงทุ่มนึงเลยนะคะลูกค้าสำหรับลูกค้าที่บอกเลิกงานกลัวจะมาไม่ทัน
ค่ะ
เราเปิดบริการต่ออีกถึงสองชั่วโมงเลยนะคะอ่า